เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพลอยและก็น้องลูซี่กันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งจากใน part ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เสนอตัวจะช่วยท่านนายกเกี่ยวกับธุระต่างๆนะคะ ซึ่งธุระเนี่ยก็มีอยู่2ธุระหลักด้วยกันนะคะ ก็คือ2อันนี้ แต่ว่ามันก็มีภารกิจย่อยๆที่เราจะต้องทำด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย เราก็จะได้ของตอบแทนเป็นพวกเบอร์รี่หรือว่าเนื้อบางอย่างด้วยนะ ซึ่งพลอยอยากรู้มากเลยว่า เราจะได้อะไรมาแล้วก็จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาทำภารกิจที่เราได้รับมากันนั่นเอง ก็เรียงไปแบบนี้เลยนะคะ อย่างแรกก็คือเริ่มต้นด้วยการไปจับปลาใช่ไหมเนี่ย ต้องไปที่ย่านเก่าใหม่อะไรสักอย่างนะคะ Hanford Lake โอเค เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ย เรามาดูกันสิว่า น้องจะใส่ชุดอะไรไปดี เดินทางออกนอกบ้าน ก็แทบจะไม่มีชุดอะไรนะคะ ใส่เป็นชุดอากาศร้อนไหมอ่ะ เป็นชุดนี้แล้วกัน ให้น้องเปลี่ยนชุดเลย ฟึบฟึบ จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะกดที่โทรศัพท์นะคะ แล้วก็กดเดินทาง เราไปกับทีน่าด้วยดีไหม เราไปคนเดียวดีกว่า จะได้ไวๆนะคะ ไม่ต้องรบกวนทีน่า ย่าน Hanford Lake อ่ะ ย่านตรงนี้นะคะ โอเค เดินทางไปเลย เย้ เราเดินทางมาถึงแล้วนะคะ โอเค ภารกิจก็คือเราจะต้องตกปลานั่นเอง ทีนี้เขาให้ไปที่แม่น้ำแม่น้ำตรงนี้ใช่หรือเปล่า ตอนนี้ที่มันยังมืดอยู่นะคะ เพราะว่าเราตื่นเช้ามาก แล้วก็เริ่มทำภารกิจกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลยเห็นไหม ตีห้าครึ่งอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ ตอนนี้เราเปลี่ยนฤดูแล้วนะคะ กลายเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว พลอยก็เพิ่งสังเกตนะเนี่ยคือที่บ้านยังปลูกเป็นฤดูใบไม้ผลิอยู่เลย อากาศวันนี้ อากาศเย็นมีเมฆมาก ทีนี้เราจะต้องไปที่แม่น้ำ ตอนนี้แม่น้ำมันก็มีแค่ตรงนี้จุดเดียวไหมอะ เราจะต้องมองหาจุดที่มันเป็นที่ตกปลาใช่ไหมคะ เราถึงจะตกปลาได้อะ อุ๊ย ตรงนี้มีคน อุ๊ย มองต้นไม้ มองต้นไม้เป็นคน อุ๊ย อันเนี้ยมันเป็นรังนกป่านะคะ คือถ้าเราสานสัมพันธ์กับนกป่าเราก็จะได้ วางไอ้เนี่ยค่ะ วางรังนกเนี้ยเอาไว้ที่บ้านได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางแอบ ระหว่างทำภารกิจให้ท่านนายกก็คือแอบมาชื่นชมนกป่ากันสักนิดหนึ่ง ชื่นชมรังนกป่า กิจกรรมทางสังคม
Mm.
แสดงท่าเต้นให้นกดูกันดีกว่า
Uh-huh.
ตอนนี้ยังชื่นชมยังไม่เสร็จนะคะ อ่ะ ชื่นชมออกไปก่อน แล้วก็มาเต้นให้น้องนกดู
Oh, woo! Ah, Nobi.
ท่าเดิมตลอดนะคะ ถ้าแสดงท่าเต้นทีไรก็ยังเป็นท่าเดิมอยู่ทุกเมื่อ
Benjamin.
ความสัมพันธ์มีไหม ไม่มีของขวัญโปรดปรานไม่ชอบ อุ๊ย
Ooh, Barig.
น้องนกไม่ชอบให้เราเต้นนะคะ เรามาเต้นให้น้องนกดู
Huh.
น้องนกคือ เซโนกับเราเลย พูดคุยเรื่องต้นไม้สิ ค่าความสัมพันธ์คือกลายเป็นอิฐแดงเลยนะคะ
Yakalau Dunba, Rugi Payun. <laughs> Clevite Bors.
อันนี้คุยกับน้องนกอยู่ อุ้ยน้องนกไม่ชอบเราจริงๆอ่ะดูสิ ค่าความสัมพันธ์คือลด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 ตลอดเลย หรือว่าเรามาเช้าไปค่ะ น้องนกก็เลยแบบ อยากคุยกับเรา มอบดอกไม้เป็นของขวัญได้ไหม ดอกเบญจมาศอ่ะ ลองมอบสิ
Narshkal Chirpy.
น้องนกจ๋า รับของขวัญไปนะ
Miaxa.
ลูซี่ให้ อุ๊ย อ่ะ น้องนกชอบของขวัญ คือค่าไม่ชอบสิ น้องนกไม่ชอบของขวัญนะคะ แต่ว่าค่าความสัมพันธ์ก็คือดีขึ้นมา ทีนี้เรากลับไปที่เรื่องตกปลากันดีกว่า ตอนนี้ยังหาจุดตกปลายังไม่เจอเลยนะคะ เอ๋ จำเป็นไหมอะว่าเราต้องหาจุดตกปลาด้วยอะ หรือว่าเราคลิกที่น้ำแล้วตกปลาเลยก็ยังไม่ได้นะคะ หรือว่าที่นี่ ก็ไม่ใช่ ตรงนี้มันติ๊กมาไม่ได้ หรือเปล่า เดี๋ยวลองวิ่งมาก่อนนะคะ วิ่งนี่ไง แต่มันมีสัญลักษณ์ตกปลาอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาคลิกตกปลาที่นี่นะคะ ถ้าใช่ก็แปลว่าภารกิจเราก็น่าจะสำเร็จ โอเค นี้ ลูซี่ก็ตกปลา โยนห่วงตกปลาลงไปเลย เราเปิดภารกิจดูไปด้วย Catch a fish in ย่านเก่าใหม่ Hanford Lake อันนี้มันถือว่าเป็น Lake ไหม น่าจะใช่ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนนะคะ ระหว่างรอ แอบมามองทางนี้เหมือนกันแล้วกัน อุ๊ย มันมีพืชผล บลูเบอร์รี่นะคะ ถ้าถอนรากพืช อ๋อ แต่ว่า มันยังไม่มีออกดอกออกผลใช่ไหม เราก็เก็บไม่ได้นะคะ โอ้โห เสียดาย เพราะว่าถ้าเรามีเบอร์รี่เนี่ย เราก็จะเอาไปทำพวก อาหารสัตว์ได้ถูกไหม ถ้าพลอยเข้าใจไม่ผิดนะคะ แล้วก็บริเวณนี้มันก็ ยังไม่มีนะ น่าจะไม่มีจุดตกปลาหรือเปล่า เท่าที่มองตอนนี้ก็คือยังไม่เห็นนะคะ ตรงนี้มีเบอร์รี่ก็ยังเก็บไม่ได้เนาะ ตรงไหนตกปลาไหม ตอนนี้ นี่ไง ภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ แปลว่าเราทำถูก เราได้ตกปลา มันอ่านว่าอะไรเอ่ย ปลาเทราหรือปลาเทรา คือไม่เคยได้ยินปลาชนิดนี้นะคะ ปลาทาร่าข้างแดง ได้มา2ตัว ภารกิจเสร็จไป1แล้ว แถวนี้เป็นที่ไหนเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นพวก สวนสาธารณะอะไรทั่วไปเนาะที่แบบ คนทั่วไปก็มาได้ อันนี้เป็นรังนกนี่ใช้ได้จริงไหม ได้ โอเคค่ะ มาถึงภารกิจที่2กันนะคะ เลือกสวนหรือร้านขายของชำในฟินวิกส์ อันนี้เราน่าจะต้องกดเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง เดินทางไปคนเดียวเหมือนเดิม เป็ดและสายจม อันนี้เป็นการถามนะคะว่าลูซี่เนี่ยชอบการตกปลาไหมลูซี่ก็ชอบนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยลูซี่ชอบ โอเคค่ะ เราเดินทางมาถึงย่านฟินวิกส์แล้วนะคะ ทีนี้ อุ้ย <laughs> ลูซี่กำลังยิ้มแบบ ร่าเริงดีใจอะไรสักอย่าง เลือกสวนหรือร้านขายของชำ ให้เราซื้อไอเทม ในร้านขายของชำก็ได้นะ จากร้านค้าทั้งสองแห่งที่ตั้งอยู่ในย่านจัตุรัสเพื่อหาสินค้าที่ต้องการก็คิดว่าน่าจะหมายถึง2ร้านนี้นะคะ คือรอบที่แล้วเนี่ยเราขายสินค้าให้กับร้านนี้ไป เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้ วิ หน้าต่างร้านค้า นี่คือร้านค้าเหรอ เรายังไม่เคยเข้ามาร้านค้าตรงนี้นะ อุ้ยมีอยู่2ร้านด้วย เดี๋ยวเราแอบมองกระจก ร้านนี้เป็นร้านขนมปัง แล้วดูฝั่งตรงข้ามสิ หายไปไหนละ อยู่ตรงนี้นะคะ ร้านนี้เป็นเกี่ยวกับ ถ้วยไหจานชามต่างๆ พลอยสนใจเป็นขนมปัง แต่ว่า เราไม่ได้ต้องไปซื้อร้าน มันต้องซื้อที่ร้านต้นไม้กับร้านขายของชำนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ร้านขายขนมปังนี้มันเข้าได้จริงไม่จริง เพราะฉะนั้น เราเดินมาเลือกซื้อของที่ร้านต้นไม้อะไรพวกนี้ก่อน ร้านของชำใช่นะคะ ร้านนี้ นี่ ให้ลูซี่เดินมาซื้อของที่ร้านนี้เลย
Haha. Quimb. Wapinoy Funu.
แต่ละอย่างก็มีเท่านี้นะคะ มีอาหารที่ขาย มีพืชพันธุ์ต่างๆ เดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่า ไข่ไก่สีส้ม อันนี้เนี่ยเราให้ไข่ที่บ้านเราออกให้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะ เชอร์รี่ แต่ว่าพออยากได้เชอร์รี่กับบลูเบอร์รี่อยากขอลองซื้อไป โอ้ อ๋อ สินค้ามันมีแค่นี้นะคะ ไหนลองอะโวคาโดด้วยอยากได้ แล้วก็ สับปะรด สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ เผื่อเอาไปทำอาหารให้สัตว์ มันฝรั่งอะซื้อไปก่อน คือแทนที่จะปลูกเองเนาะ ก็คือมาซื้อนะคะ <laughs> แล้วก็มีปลาต่างๆ บลูเบอรี่ นี่ไงอยากได้ นมวัวเพลิง หูคืออะไรอะทำไมนมวัวชื่อนี้มันฟังดูแบบ นมพืชทรงพลัง <laughs> สุดยอดมาก ช็อกโกเบอรี่ อะ เอามา มีชีส ขวดนมสด ขนมปัง การอบขนม การปรุงอาหาร เล่ม3 อาหารหรูหราแบบโรงแรม ไอพวกหนังสือเนี่ย คิดว่าเราไม่ค่อยได้ทำอาหารอยู่แล้วหรือเปล่า เราก็ยังไม่ต้องซื้อนะคะ ทีนี้เราจะซื้อแค่พวกเบอร์รี่ต่างๆ ตอนนี้ก็เป็นราคา 287 บาทแล้วนะ โอเค อ่ะ กดซื้อ
Ligenzo.
นี่นะคะ ภารกิจของเราสำเร็จไปอีกแล้ว ขอให้บริการจัดส่งของร้านขายของชำเรื่องในฝัน อันเนี้ยคืออะไรเอ่ย บริการจัดส่งของร้านขายของชำเรื่องในฝัน
DB Flina.
มีอะไรอีก
Shelsh. Nisoda.
มิตรภาพ
Ah, Moochie Peachy. Kalarga Zakuni.
Ah.
คำขอส่งกล่องหมู่บ้าน
Sensen Gorge.
อันนี้เหมือนจะเป็นภารกิจที่2หรือเปล่า
Wixinia. Zirkuni Swarspa.
คำขอส่งกล่องหมู่บ้านไปยังซิมที่ถูกต้อง อุ้ย ปิดร้านเลยเหรอ เฮ้ย
Espina
อ๋อ ปิดร้านคือเดินออกมาคุยกับเราใช่ไหม
Ah, Monil.
Neeb?
เขาไม่ ก็แปลว่าไม่น่าจะใช่เขาใช่ไหม
Ah.
Narfa.
Sorry I don't know what package you are talking นะคะ
Fazoo Wiftanib.
ก็แปลว่าไม่น่าจะใช่คนนี้เนาะ
Zopi. Vabo. Sick of flesh.
แปลว่าคำถามนี้เราอาจจะต้องเจอซิมสุ่มๆ
Vobal Zopi.
แล้วก็
Piff of the Zoo.
ขอเขาเหรอ
Neeb.
แต่ว่าภารกิจขอให้บริการจัดส่งของร้านของชำในฝันอันนี้เนี่ย
Splorab.
พลอยไม่รู้จริงๆนะว่ามันคืออะไร
Polinai Mokosa.
ทีนี้งั้น
Mabufsniba. Ah?
เราไปเดินหาคนสุ่มๆเพื่อ
Grebex.
คำส่งของหมู่บ้านก่อนนะ
Shersha.
เจ้าของร้านดอกไม้นะคะ เรามาแนะนำตัวอย่างมิตรภาพก่อน
And a herb. Yavoya.
แล้วจากนั้นก็
Naborf. Vinagrau Yashona.
เขาโกรธอะไร <laughs> บรรยากาศตอนนี้คือโกรธนะคะ
Basamu. Mibish.
ไม่แน่ใจว่าโกรธอะไรเอ่ย
Catify Yapaspor. Narshkul Smima.
Ah.
สวัสดีค่ะคุณป้า
Maline.
โหคุณป้าหน้าตึงมาเลยนะคะอุ๊ย
Baruda. Nuloi Sawata.
อุ๊ย อุ๊ยทำไมพูดจาไม่ดีใส่น้องลูซี่ของเรา
Svarpasa. Fosha Brehe. Shunka Glamul.
พยายามสงบสติอารมณ์ก่อน
Yorid.
Bifala.
คุณป้าคะ
Yorid.
คุณป้าใจเย็นๆนะคะ ไม่ ฉันเบื่อ ฮะ ฉันอยู่ที่ร้านขายดอกไม้มานานแล้ว ฉันไม่มีลูกค้าเลย ฉันเบื่อ ฉันโกรธมาก
Boo.
คุณป้าคะ ใจเย็นๆนะคะ
Yumbalafloni.
ตอนนี้คือ
Yumbalafloni Gribex Shersha.
<laughs> อุปนิสัยคือขี้โกรธนะคะ
Gribex Shersha.
แต่เราขออภัย
Vimoiza Michu.
คุณป้า
Yadavek Numiv Morph.
แล้วเราก็คำขอไปไหนแล้ว
Uh-uh. Pelka. Kid up.
คำขอ
And herb, Yavoya,
ส่งกล่องหมู่บ้าน อุ๊ยคุณลุงคนนี้ด้วยได้ไหมไหนๆก็ผ่านมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปคุยด้วย คุยกับคุณป้าคนนี้ให้เสร็จก่อน
Naboy, and
ใช่เปล่านะ
Basamu!
Dag. Ah. Harsha.
คุณป้าปิดร้านออกมาจะ คุยกับเราแล้วนะคะ
Nine Nova.
Benefi.
ไม่ใช่นะคะคุณป้าก็ไม่ใช่นะ
Hakyoin Limla.
โอเคถ้าคุณป้าไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเรามาถามคุณพี่ผู้ชายคนนี้กันนะคะตามด้วยพี่ผู้หญิงคนนี้เลย
Kibaya.
เราก็จะมั่วๆทำภารกิจไปเรื่อยๆนะคะ
Parsik. Gafrabe.
Duroy.
<laughs> Maranoi.
ใช่คุณพี่ไหมคะ
Huh.
กล่องน่ะอุ๊ยใช่คุณพี่
Babu.
Oh.
ด้วย ใช่คุณพี่ด้วยนะคะ ใช่ไหมเราส่งถูกคนใช่ไหม คุณพี่รับไปอ๋อคุณพี่ตกใจของในกล่องเอ้ยเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะลูซี่เพิ่งปลดล็อกลายปักครอสติกช็อกโกแลตพายทำจากรอยขีดข่วน
Basu.
One of the best thing about living in Hanford ก็คือ อะไรก็ไม่รู้นะคะเราจะไม่แปลให้ฟัง <laughs> ต่อมา ภารกิจสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็คือขอให้บริการจัดส่งของร้านขายของชำเรื่องในฝัน เรื่องในฝันหรือว่ามันเป็นชื่อร้านเหรอคะ หรือว่าเขาหมายถึงบริการจัดส่งเขาจะอยู่ ทั่วไปเขาอาจจะเป็นคนหรือเปล่า เขาอาจจะเป็นคนนะคะเดี๋ยวพออยากรู้หน้าต่างร้านค้านี่มันคืออะไร <laughs> ขอลองมากดหน่อยสงสัยมาก อ๋อหน้าต่างร้านค้าก็คือแค่ให้ยืนดูแค่นี้หรอ นึกว่าจะเข้าไปซื้อได้เนาะ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองหาก่อน เขาบอกว่าหาง่ายอ่ะ หมายถึงว่าไอบริการ อันนี้หรอบุรุษไปรษณีย์นี้หรอ ใช่หรือเปล่าอ่ะขอลองมาคุยด้วยก่อนนะคะ เอ้าพี่ อย่าเพิ่งไป พี่กลับมาคุยกับหนูก่อนนะคะ อ่ะเขากำลังเดินกลับมาหาน้องลูซี่เรา อ้าวพี่ไปไหน แนนซี่โทรมายังไม่คุยนะคะแนนซี่อย่าเพิ่งมายุ่ง ขอทำภารกิจก่อนแนนซี่ เนี่ยพี่เขาจะไปไหนวะ น้องเรา มาคุยกับพี่เขาหน่อย อ๋อ อย่าเพิ่งขอทำภารกิจก่อนนะ ใครก็ได้อย่าเพิ่งมารบกวนฉันตอนนี้ อ่ะ
<laughs> Dag dag.
ไม่แน่ใจว่าจะใช่พี่คนนี้หรือเปล่านะคะ
Mal.
ลองคุยกับพี่เขาก่อน ทำความรู้จักหรือเปล่านะ
Fine. <laughs> Oh, Bemoiza Fine.
มีอะไรให้คุยอีก มิตรภาพ
Oh. Oh. <laughs> Baringo.
ลองคุยไปมั่วๆก่อนนะ
Oh. Carzini. <laughs> Parsagop Rabe. <laughs> Maranoi. Pakyoin Limla. Hmm. Kibaya. <laughs>
ดูไม่น่าจะ มีอะไร
Yasanar Bipid.
ทีน่าเธออย่าเพิ่งยุ่งกับเรา
<laughs> Oh, so dork.
หรือว่าเขาไม่ใช่
Oh. <laughs>
เพราะว่าเขาเป็นบุรุษไปรษณีย์หรือว่าเขาไม่ใช่คน
Baringo. Ina Tribna Vimpa
ส่ง ของ
Shuna Larkin.
delivery ปะ อ่ะ stop แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ ลองไปตามหาบุคคลคนนั้นอีกสักครั้งหนึ่งว่าเขามีตัวตนอยู่ที่ไหนใช่พี่คนนี้ปะ ไม่น่าจะใช่นะ แต่เขาบอกว่าเขาจะอยู่ที่นี่แหละ แถววินวิกส์นะคะ คนนี้ล่ะคนนี้มันนายกนี่นะ นี่ก็ไม่ใช่ คนนี้ก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่ ผู้ชนะแต่ อันนี้คือชื่อหรืออะไรเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ คนส่งของ Delivery นี่ไงนักส่งของชำคือคนนี้นะคะโอเคเราหาเจอแล้วมาคุยกับเขาเลย มา ดูสิวิ่งมาแล้ว นี่ไงเราจะต้องคุยกับเขาเรื่องความฝันของเขาใช่ไหม
<laughs> Dag dag.
Sla.
หรือว่ายังไง ขอลองคุยก่อน
Zenjil, Shalid, Bashan, Naboma.
ถามเรื่องความฝันนี่ไงมันเกี่ยวกับธุระก็จะมีสัญลักษณ์อันนั้นขึ้นมาเนาะ
Vilpabre, Chirsa, Kibaru. Umove,
โอเค
Sawubi, Blurky, Uzarza.
น่าจะได้แล้วนะคะถามเรื่องความฝัน
Konshu Mitzel Paguna.
เดี๋ยวลองเร่งเวลาดูซิ
Gorsoy.
ภารกิจเสร็จนะคะแต่ว่ามันเปลี่ยนแทนคือให้เราสนทนา ของชาม Dream with นายกเทศมนตรีด้วย โอเคแปลว่าเราจะต้องกลับไปหานายกเทศมนตรีแล้วบอกเขาเหรอ อ่ะเดี๋ยวลองคลิกดู นี่โอเค รีบไปหานายกกันก่อน อ้าว เอาใหม่นะคะคำสั่งหลุด นายก มา นายกอย่าเพิ่งไป นายกรอหนูก่อนค่ะนายกกลับมาให้หนูคุยด้วยก่อนนะคะ น้องรีบมาอ่ะ ลองคุยกับนายก
Rinshu, Quetzal Plus.
ภารกิจเราสำเร็จแล้วนะคะตอนแรกเราก็งงอยู่เนาะว่ามันคืออะไรสรุปก็คือเราต้องไปคุยกับ ผู้ชายคนเมื่อกี้ คนนู้นทุกคนเห็นใช่ไหม ก็คือเขาเป็นคนจัดส่งของชำเนาะ แล้วก็มาบอกกับนายกเทศมนตรีอีกทีก็คือใช้วานเราเป็นสื่อกลางไปถามให้ใช่ไหม เอาเนาะ อุ้ย ลูซี่ตอนนี้น่ารักจัง แต่จริงๆแล้วลูซี่ก็น่ารักทุกตอนนะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้ภารกิจของเราก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกก็งงกันอยู่หนักมากเลยว่าภารกิจมันจะเป็นอะไรเนี่ย หาคนขายของชำดันไปคุยกับบุรุษไปรษณีย์ซะงั้น <laughs> โอเคดิ นายกดีใจไหมคะ หนูทำภารกิจให้เสร็จสิ้น ไหนดูเขาคุยกันจนเสร็จ
Huh.
เราก็จะต้องได้ของขวัญด้วยถูกไหม
Fine.
หรือว่าได้มาแล้ว แต่เราลองดูในนี้สิ น่าจะได้ของมาแล้วนะคะ ของที่เราจะได้ อันนี้ปลาที่เราจับเองไม่ใช่ ผลลามะ น่าจะใช่ อันนี้น่าจะเป็นนายกให้มานะ ลูซี่ได้คนนี่ไง นี่นะคะ ก็คือนายกให้มาคือขนลามาสีเบจกับสีขาวเนาะ สองอย่าง โอเค ดีมาก เราได้ทำภารกิจของนายกเสร็จแล้ว แล้วก็คาดว่าถ้าเราทำภารกิจของชาวเมืองคนอื่นๆด้วยเนี่ย ก็น่าจะได้ของรางวัลมาเรื่อยๆ เยอะเลยแน่ๆนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องไปหาผลิตเอาเอง ถ้าเราทำไม่เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ ถ้างั้น part นี้เนี่ยก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถือว่าภารกิจที่เราไปเป็นธุระแทนท่านนายกเนี่ย เราได้ช่วยเหลือท่านนายกไว้อย่างสำเร็จแล้วก็ลุล่วงนะคะ ถึงอาจจะมีปัญหาแล้วก็วุ่นวายวุ่นงงนิดๆหน่อยๆเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ จุ๊บๆ